น้ำตาใครไหล คิดจริงแล้วหรือเปล่าหรือแค่
อ่ะ เจออะไรนะ เออ เจอ
ข้างหลังคือ Red Spin กับ PRETZELLE
เออ เจอกำลังเดินมาแล้วเธอ
อย่าแรกแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่ามา
ได้ค่ะ
สามสี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เรสปินค่ะ
หนูเป็นคนวางแผนที่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของให้ไม่ได้ จองก่อนจะสายสุดท้ายมานั่งเสียดายก็ไม่ทันแล้วเธอ
อันนี้ยังมีเคยดู PRETZELLE อยู่ไหมดีกว่า ไม่เคยดูนะคะ มีที่ไหนแบบเป็ดติดไฟ
Can I call you mine? Don't you mind you ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวลองมอง เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมาสักทีสักทีหนึ่งก็หึงหากคนมันหึงยังมัวเสียเวลา จะแย่งใจเธอขึ้นมาเก็บไว้ก่อนแต่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจันทร์วันที่มีฉัน My heart is stuck on you ไม่ว่าจะยืนตรงนั้นในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่จะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
ถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
รูปก่อนค่ะ ทำ PRETZELLE ค่ะทุกคน PRETZELLE
Happy Valentine
ถ่ายภาพไว้ได้นะคะ แล้วก็นำต้นไม้นี้นะคะ กลับบ้านไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยค่ะช่างภาพจากทางงานของเรานะคะ ไปถ่ายภาพก็อย่าลืมนะคะ ไปสแกน QR code นะคะ เพื่อเก็บภาพไว้ด้วยนะคะ เพิ่มอีก 2 แก้วแล้วก็โดนัท Krispy Kreme อีก 1 ชิ้นค่ะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศของเราเป็นบรรยากาศที่
And I was crying on the staircase, begging you please don't go.
PRETZELLE บอกว่าให้กลับบ้านดีๆนะคะ
จ้า
เพราะ PRETZELLE บอกว่า เอชา
ให้อะไรมา
PRETZELLE จำได้ว่าแต่งไปแล้ว แต่ว่า
อืม
วันนี้เพิ่งไปจดทะเบียน
อืม นี่นะ
วันนี้พามาเดทแบบเดินแล้วก็กินข้าวข้างทางปกติเลย เหมือนปกติแหละแค่เปลี่ยนที่เฉยๆ
อืม